หนึ่งตัวหลังจากที่รอมานานเราย้ายหมายตรงนั้นปลาไม่กินเลยครับ
อุ๊ยนี่เขาเลือกเหลืองหรือเปล่าท้องมันเหลือง
อันนี้น่าจะไม่รู้สิเหลืองหรือขาว
เหลือง
ทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะครึ่งทางแล้ว
ยังไม่ได้ตกเลยเหนื่อยแล้ว
บรรยากาศดีมากเลย มาก
โอ้ซิ่งมากซิ่ง ฟ้าครึ้มแล้วอ่ะ เกินไปหรือเปล่าเบามันจะเกินปุยมุย มันจะเกินปุยมุย
ครับก่อนที่เราจะตกปลากันเดี๋ยวขอกินข้าวเที่ยงก่อนเพราะว่ามาถึงหมายก็เที่ยงพอดีเลยเดี๋ยวขอกินข้าวเที่ยงก่อนครับ
กินข้าวจ้า
ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตกปลากันแล้วหลังจากเรา ทานข้าวกันมาแล้ววันนี้เหยื่อของเรา ครับผมเป็นเหยื่อตกปลากด ของ Fishing Mini นะครับ ผมจะมาลองดูว่าเป็นยังไงพอดีวันนี้ หาเลือดไม่ได้เลยไม่ได้ล่อ ไม่ได้เอาเหยื่อล่อมาครับก็เลยตกตามยถากรรมนะวันนี้ ไปลองดูกัน เหยื่อ เป็นเหยื่อผสมฝ้ายของเขา
วันนี้กะเอาไว้จะเอากิโล
วันนี้ ไม่รู้ครับแล้วแต่ดวง <laughs> หมายของเรามีชื่อไหมเนี่ย
ไม่มีต้องตั้งแล้ว
มันเป็นฝายน้ำล้นนะครับ อยู่ท้ายหมู่บ้านผมก็ไม่รู้ว่าฝายชื่ออะไรนะ
มีอุปสรรคไหม
อุปสรรคคือมดครับตอนเนี้ย มดเยอะมากเลยอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
ได้แล้วครับ นี่เป็นไม้แรกของเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ <laughs> น่าลอกแล้ว
ได้แล้ว อืม
ครับผม หนึ่งตัวหลังจากที่รอมานานเราย้ายหมายตรงนั้นปลาไม่กินเลยครับ
อุ๊ยนี่เขาเลือกเหลืองหรือเปล่าท้องมันเหลือง
อันนี้น่าจะไม่รู้สิเหลืองหรือขาวเหลืองแหละ
เหลือง
ดูมันเกี่ยวแค่นี้เอง
ตัวมันเหลืองๆนะ
มันเกี่ยวแค่นี้เอง
อุ๊ยตัวใหญ่อะ อ๋ออย่า
เกี่ยวแค่นี้เอง <laughs> อ่ะ
นี่สนบราวนี่กินอะไรบราวนี่
เดี๋ยวจะ
<laughs> ลำไม่แล้ว
ครับ เรามาเปลี่ยน หมายใหม่หมายเมื่อกี้นี้เงียบซะเหลือเกิน หมายนี้ก็พอได้ครับได้มา2ตัววันนี้ไม่ได้ถ่ายไว้ลืมเอากล้องมาด้วย เรามาดูกันว่า วันนี้เราจะได้กี่ตัว <laughs> วันนี้ได้2แล้วนะ กับสถานที่หมายใหม่ครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปอีกหมายหนึ่งที่เวลาเราไปแล้วมันกินดีมากเลย หมายนี้คืออากาศมันร้อนครับเราก็เลยมาหาที่ร่มๆอยู่ ไม่อยากตากแดดพูดง่ายๆ
ลำสะเกียง
เมื่อกี้ก็อะไรนะ เ
เบ็ดขาด
บ็ดคันไม้ไผ่เราขาดไปครับเมื่อกี้เนี่ยเจอตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ตัวใหญ่
ก็แพทก็ใช้เบ็ดคันไม้ไผ่ครับเรียบร้อยไปแล้ว สงสัยมัดเบ็ดมาไม่ดีมั้ง
เขามัดอย่างแน่น
มัดอย่างแน่นใช่ไหมตัวใหญ่มากเลยใช่ไหม
ดึงเนาะ
มันดึงแรงเลยเหรอ
หักไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ
จัดไปครับเดี๋ยวยังไงก็ มาลุ้นกัน กับวันนี้ เหยื่อของเรา ปลากดอยู่ไม่ไกลเลยอยู่ใกล้ๆแค่นี้ นิดเดียว ขยับให้มันเอาไปไกลนิดนึงให้มันเห็นสองคัน เดี๋ยวลำบาก มีดอกพิกๆนิดนึง
โอ้
ไม่เป็นไรเนาะ กินได้เหมือนกัน
ในถังเลยจ้า
ไม่เป็นไรอ้วนเหมือนกัน
ตัวนี้ตัวอ้วนตัวพีนะเนี่ย อากาศดี ลมเย็น
ไม่ได้ยัง
ถ่ายแล้ว
ก็วันนี้ ก็ชวดครับวันนี้ <laughs> ได้ปลาอยู่กี่ตัวนะ3 ตัว
สี่
4 ตัว ได้ปลาอยู่แค่4 ตัวครับวันนี้เราชวด อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้เอาเหยื่อมาล่อหรือเปล่า เดี๋ยวรอบหน้ามีโอกาสน่าจะเอาเหยื่อมาล่อ แต่ตอนนี้ก็ ครับผมกำลังขับรถกลับบรรยากาศกำลังดีเลย ต้องกดเข้าไป ยังไงเดี๋ยว รอบหน้าครับเจอกัน
เอาลาไปก่อนลาไปก่อน
ลาไปก่อน
ครับสรุปว่าวันนี้เราได้ปลาทั้งหมด4ตัว ก็พอดี จังหวะตกปลาขึ้นได้ก็ไม่ได้จังหวะในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลยก็ คงจะให้ดูแค่บรรยากาศนะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศของหมายตกปลาของเราที่เราไปในวันนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้า เราก็จะ มาลุยกันอีกอาจจะมีเหยื่อมี อะไรมาเหยื่อล่อมาล่อก็อาจจะได้ดีกว่านี้นะครับ รอบนี้เรามาแบบไม่พร้อมเหมือนมาเอาบรรยากาศมาพักผ่อนวันหยุดเฉยๆครับก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ได้แล้ว